สวัสดีครับ ผมชื่อนายชยพัฒน์ ลิมปิอังคนันท์ ชื่อเล่นชื่อ Pandin ปัจจุบันศึกษาอยู่ที่โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการครับ กิจกรรมที่ผมเคยทำระหว่างการศึกษามีมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในช่วงประถมที่ผมได้ทำช่อง YouTube เป็นของตัวเอง ซึ่งมีความตั้งใจและอัปโหลดลงไปมากกว่า 40 ตอน หรือว่าจะเป็นในช่วงมัธยมศึกษาที่ผมก็ได้เข้าร่วมกิจกรรมของโรงเรียนมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของละครค่าย การได้เป็นผู้นำสแตนเชียร์ รวมไปถึงการได้เข้าร่วมการประกวด cover dance ต่างๆ ด้วยครับ นอกจากนี้ผมก็ยังได้เข้าร่วมกิจกรรมออดิชั่นกับค่ายเพลงต่างๆ และก็ได้เรียนรู้ภาษาญี่ปุ่นเพิ่มเติมด้วยครับ ซึ่งภาษาญี่ปุ่นตอนนี้ของผมก็อยู่ในระดับ N4 และผมมีความต้องการที่จะพัฒนาและต่อยอดเพื่อที่จะสอบผ่านในระดับ N1 ให้ได้ครับ ส่วนเหตุผลที่ผมเลือกเข้าคณะนี้นะครับ นั่นก็เป็นเพราะว่าผมอยากที่จะพัฒนาทักษะของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของหน้าบ้าน หลังบ้าน หรือว่าทักษะอื่น ๆ ที่จำเป็นในอุตสาหกรรมบันเทิง อย่างเช่น personal branding marketing แล้วก็ management อื่น ๆ ครับ ซึ่งจุดมุ่งหวังของผมนะครับ นั่นก็คือการนำความรู้ทั้งหมดที่ได้รับหลังเรียนจบนำไปพัฒนาและต่อยอดอุตสาหกรรมบันเทิง ได้รับการยกระดับและดียิ่งขึ้นครับ In the next 10 years, I see myself as a well-known artist full of energy, talent, and hope. I want to release my own album, holding my fan sign events, and perform on my own concert. I want to work with a great producer, have songs that hit on a Billboard charts, and attend to the award show like MAMA or even global award show like VMAs. And I want to be someone who have changed the entertainment industry in a meaningful way. Thank you.